สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับผม อ่า เออแม่พีวันนี้ได้พาป้าแกไปเที่ยวไหมเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะพี่แดง
สวัสดีครับผมได้พาได้พาป้าไปเที่ยวไหมหรือยังไง
ว่าไงคะ อ๋อ
เห็นผมเห็นเขาเขาไปที่ไหนเขาไปทำอะไร
โอ้แก
เออ
แกไปเล่นสวน
เหรอ
อืม
อ๋อนึกว่าเอ๊ะผมว่าไปหาผักหวานหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไปเล่นที่สวนไปแหย่ไข่มดแดง
อ๋อแล้วได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ
เหรอ
แต่พอดีมันมีเหตุฉุกเฉินก่อน
เอาเรื่องอะไรเหรอ
พอดีอ่ะ ขนมันมาแล้วรถรถมันเกือบคว่ำก็เลยต้องเอามันลงก่อน
โอ้คนมาแล้วใครเป็นคนขับอ่ะ
เออ ชาวบ้านพอดีจ้างจ้าง
ชาวบ้านโอ้โอ้จ้างเขามา
อืม จ้างเขาขึ้นไป
อ๋อเขาไปตกหลุมเหรอหรือยังไง
ขึ้นไปลาก ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ตกหลุม คือมันขึ้นค่ะ
เออ
ขึ้นทางที่มันลาดชันใช่ไหมแล้วทีนี้มัน
เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรหึ
อืมอ๋อที่
เปลี่ยนเกียร์ไม่ทัน
อ๋อนี่เขาก็ยังเหลือมาให้เนาะ เออ
ดูให้แม่
ก็ยังเออให้แม่เนาะ
อืมก้นถ้วย
เออ
เหลือกินนะบ่
เหลือมานะนะก็ถือว่ายังดีอยู่นะที่เหลือมาให้อ่ะ นะ ถือว่ามีกำลังใจอยู่
<laughs>
<laughs> เออ อ๋อก็เลยก็เลยไม่ได้ไปหาไข่มดแดง
อืม ก็พอดีไปแย่กับ
อ๋อ
แอนออกกับแอนแอนแอนอ่ะ
เออ
สามลังนี่แหละ
โอ้ได้สามลังเลยเหรอ
อืม
อือหือก็ไม่น้อยนะ
แต่มันมันมีรังที่มันไม่ไข่ด้วย ถ้ามันไข่ทุกรังมันก็คงจะ
อ๋อ
ครึ่งตะกร้าเลยแหละ
ใช่ไหม
อืม
เออพอได้กินอยู่
เออ ก็พอได้กิน
โอ้
พอได้ถ้วย
เอาแล้วมีผักหวานไหม
ไม่มี
เอาละ
ตรงนู้นไม่มี อืม
อืม โอ้ถ้ามีผักหวานมันจะเข้ากันเนาะ
อ๋อใช่
อ่า
เมื่อเช้านี่แกงแล้ว
เหรอ
เมื่อวานนี้พ่อแถนแย่มาก็เลยแกงใส่ผักหวานมาให้ป้าเมื่อเช้านี้
โอ้แล้วผักหวานไปเอาที่ไหนอะ
อืม ในสวน
โอ้มีสวนเหมือนกันนะโอ้ปลูกไว้ใช่ไหม
ปลูกไว้ อ่า
ดกไหม
ก็พอได้กิน
โอ้แต่ไม่ได้ขาย
เพราะผักหวานเราไม่ได้เยอะเหมือนของแม่บุญถิน แต่ถ้าของแม่บุญถินมีตลอด
อ๋อเหรอ โอ้เหรอเอามาขายได้เลยว่างั้นเถอะของแกเออ
จ้ะ ใช่ถ้าถ้าแบบพี่แดงบอกจะกินเออแกงผักหวานสดร้อนๆประมาณนี้ก็อ่ะสักขีดสองขีดแกก็เก็บมา
เออเออสัก สัก อ๋อได้เลยใช่ไหมเขาเก็บมาให้โอ้
ใช่ กินสดๆเลย
เออ
อืม ที่สวนค่อยนะมันก็ไม่เยอะหรอกแกก็ได้พอแกง
เอาแกทำไมไม่เอามาขายอ่ะ
ขายให้ใครอ่ะ
เอาแกก็เดินขายแถวนี้ก็หมดน่าจะหมดอะเอามา
โอ้ ย
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเขาขยันน่ะ
แต่ก็มีคนสั่งซื้อแกแหละแกก็ไปเออไปเก็บ
เอาแกเขาจึงจะเอามาขายเอาแล้วแกไม่ได้อยู่ที่นู่นเหรอจำปาดงอะ
อ๋อไม่ได้อยู่แกมามาขุดมัน
อ๋อมาอยู่นี่แล้วใช่ไหม
อืมช่วงนี้น่ะ
อ๋อ
คือ
อืม
ที่เห็นเอ่อ คนสีกอน่ะอยู่บ้านกันเยอะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิต
อืม อืม
ที่เราปลูกกันไว้อ่ะเพราะว่ามันปีต่อปี
อืม เอาเหรออ
อืมื
ม
เอ่อมันสำปะหลังนี่คือเก็บปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งโอ้โห
ใช่ปีละครั้ง
เออกว่าจะได้เห็นตังค์อะเนาะ
กว่าจะได้เห็นตังค์
เอออาบเหงื่อแล้ว
แล้วก็ฝังไว้นานหลายเดือนเหมือนกัน
เออปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีกสิ
ปาดแล้วปาดอีกนะ
<chuckles> เออมันไม่เห็นตังค์กันง่ายๆนึกว่าปีหนึ่งสองรอบสามรอบ
มันไม่เห็นง่ายๆไม่มันไม่มันไม่เหมือนยางพารา
มอ อืม
ถ้ายางพารานี่โอเคก็ปีหนึ่งก็
อ๋อ โอ้มัน
หลายเดือนอยู่
คือมันได้กี่หลายเดือนอยู่
อืมใช่ว้าว
อ่าสิโอ้โอ้โหนะ เออ
<laughs>
อะไรเนี่ย
โอ้โหมันเมื่อยมั้งพี่แดง
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวมัดไว้ก่อน
อืมล้มซะแล้วนะ
ล้มซะแล้ว
อืม อ่า
อันนี้เราก็เอาไป ขุนผลผลิตของเรานั่นแหละ
อ๋อ
เราก็เอาไปขุนยาง
เออ คือพูดง่ายๆเนี่ยเอาพูดง่ายๆปุ๋ยที่เนี่ยมันไม่มีวันหมดหรอกจะบอกไว้ได้เลย
อ๋อ
นะ
ใช่มันก็ให้ตักทุกวัน
มันไม่มีวันหมด <laughs> นะเออคือพูดง่ายมันมันได้กินทั้งปีอ่ะ
<laughs> โอ้ ย มันอ่ามันมีให้ตักทุกวันเลย
เออเออมีให้กินทั้งปีเออมีให้ได้ตักกันทั้งปีทีเดียว
เออ โอเคแล้วรู้แล้วทีนี้ปีต่อไปเราก็ไม่ต้องไปเอาไกลหรอก
นะ รู้แล้วนะ ไม่ต้องไปไกลแล้ว
อ่าให้มัน
คือคืออย่าเก็บไว้นานด้วยนะเพราะว่าถ้าเก็บไว้นาน
ให้ให้ให้มันปล่อยลงมาแล้วก็เก็บเลยแบบนี้อ่ะ
เออเก็บเลยอย่าไปปล่อยไว้นานเพราะว่ามีการตอนนี้เขามีโควต้ากันแย่งกัน
อืม ทำไม อ๋อเหรอ
เออเจ้านู้นก็อยากได้เจ้านี้ก็อยากได้ใช่
อ๋อ เออแต่เราก็ยังได้มาไม่ทันได้มาเก็บอยู่ของเราอ่ะ
เออคือถ้าจริงๆเนี่ยถ้ามาเก็บเองเนี่ยจะเร็วกว่า
อืม เหลือ เหลืออีกโอ้ แล้วอยู่แต่ต้องรอ
ฮะ อ๋อ
แต่ก็มันมีอยู่
เออใช่ไหม
อืม
อือหือ
แต่พอดีมันยังไม่พอมัน
มันจะไม่พอใช่ไหม
เออ <coughs> มันทั้งหมดนะเอามาแล้วร้อยห้าสิบสอบ
อืม
ที่เอ้ยไม่ใช่ร้อยสี่สิบสี่สอบ
ร้อยสี่สิบสี่สอบ
แล้วทีนี้มันยังขาดอยู่ห้าสิบหกสอบ
โอ้โห นี่เนาะ
อืมก็เลยแต่มีอยู่แล้วล่ะแค่ตักเพิ่มอีกประมาณ
ใช่ไหม
สิบสิบกว่าลูกก็พอแล้ว
อ่า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่พี่ดินเขาตักไว้แล้ว
อ๋อ
โอเคเราก็จะไปเอาตัวนั้นแต่อันนี้คือตักเสริม
อ่า เอาแล้วแล้ววันนี้ป้าแกคงจะนอนอีกเนาะหรือไง
ค่ะ
ฮะ
อืม
โอแกติดใจเพราะนอนคนเดียวเนี่ยเนาะ
อ๋อ
เออเมื่อวานนี้ผมไปดูนึกว่าเออแกออกมาได้แกออกไม่ได้แกโดนขัง เออไม่มีลูกกุญแจให้แกเลยเหรอ
เอ้าแล้วทำไม
ไม่มีก็มีแต่
ทำไมถึงแบบนั้น
ไม่รู้เขาเอาไปเขาบอกเอากลับบ้านไปแล้วเอากลับแอดมินเอากลับบ้านไปแล้ว
อ๋อ
เออคือไม่ให้ออกอ่ะ รู้สึกว่าจะห้ามเยี่ยมห้ามประกันเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจะหนักขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
โอ้โห พูดไป
เออหรือยังไง โอ้ ก็เลยผมไปดูอยู่กลางคืนอ่ะผมเดินไปเอ้า
อืม
ตอนแรกคิดว่าเอ้าใครไอแอดมินลืมปิดไฟ
อ๋อ อ๋อ
เออ <laughs> ไม่
<laughs> วิบวับก็อยากมาเล่นด้วยแหละ
เนี่ย นึกว่านึกว่าลืมปิดไฟ
อ๋อ
เออเอ้า พอตอนหลังเห็นเอาไลท์ขึ้นเอ้าแสดงว่าแกอยู่นี่เนี่ยอืม
นึกว่าแอดมิน อืมแกก็มาอยู่
อืมเพราะมันไม่เห็นมีรถเลยไง
สักพัก อืม
มันไม่มีรถเลยไงรถไม่มี
ก็มาอยู่บ้านกวกนี่แหละนอน
โอ้นอนที่นี่เนาะ
อืมนอนหน่อย
เออนอนหน่อยเนาะ
อ่า
เออเพราะไม่ใช่อะไรกลัวปอบเหลืองมันเอาไปเล่นอยู่
อ๋อปอบเหลืองเหรอมันเล่นไป
เออ เออ ไม่เป็นไรเหรอ
ปอบเหลืองมันชอบเล่นอยู่แล้ว
มันชอบเล่นเนาะอืม
อืมมันเล่นไปมัน
ให้มันเล่นไป
มันไม่มีอะไรจะพูดไง้
โอ มันก็อยู่ได้แล้วมันเล่นเนี่ยนะ
อืม
เออ แน่นอนจริงๆโอ้
แน่นอน
ก็นึกว่ามันจะมีใครมานอนเป็นเพื่อน
อ๋อก็
อืม
มันแอดมินเขามานอนเป็นเพื่อนอยู่มั้ง
ไม่ไม่มีเมื่อคืนก็เห็นว่าอยู่คนเดียว
เอาแกก็ไลฟ์สดนะแกอยู่คนเดียวตอนไลฟ์สดแกก็อยู่คนเดียวมั้ง
เออ เออ
อืม
เพราะแอดมินเขาก็ไปไปอยู่บ้านเขาอะ
ฮะ <laughs>
พักผ่อน ตอนเย็นนี้เขาจะกินข้าวกับอะไรกัน
ฮะ มันก็มีอยู่มั้ง
มีใช่ไหมที่เอามาให้เมื่อเช้าเลยนะ
ไม่รู้มันก็น่าจะมีใหม่อยู่แหละ
เอา ไม่ใช่นึกว่าที่เอามาให้เมื่อเช้านี้ยังไม่หมดก็ได้กินตอนเย็นอีก
ฮะ แล้วถ้าแกกินคนเดียวก็ไม่หมด
ใช่ไหม
อืมเพราะว่ามันเยอะมาก
โอ้นี่เอามาให้หม้อหนึ่งเลยเหรอ
มันก็เยอะนะ
เหรอ
อืมถุงใหญ่ๆนั่นแหละ
โอ้นึกว่าเอามาให้หม้อหนึ่ง
ถ้าคนเดียวไม่หมดคือตอนเย็นสามารถอุ่นกินได้
ไม่หมดใช่ไหม เออ
อืม
น่าจะกินพรุ่งนี้อีกอ่ะดูท่าทาง
โอ้ย
เก็บไว้กินอีก
ไม่ขนาดมันถ้ากินหลายคราบมันมันไม่อร่อย
อ๋อ เหรอ
อืม
ก็ต้มเอาเก็บไว้ไงต้ม
ต้มอะไร
อุ่นตลอดเนี่ย เออ
อุ่นมันก็
ใช่ไหม
โอ้มันไม่โอหรอกถ้ากินหลายวันน่ะ
เหรอ
อืม
ผมนี่ทำแล้วผมก็เก็บฟรีซไว้เลยนะเวลาอยากจะกินผมก็มาอุ่นเอา
เหรอ เออจริงอยู่ถ้าถ้าฟิตน่ะ
เออฟรีซไว้เลยฟรีซให้แข็งกระโดกไปเลย
อืม แต่ค่อยก็แต่ค่อยไม่ฟิตนะถ้าค่อยทำเยอะๆแล้วเขาก็
เหรอ
จะใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็
อืม
อ่ะเบื่อแล้ว
คือบางทีอะอย่างอย่างมันไม่ใช่อะไรอ่ะมันอย่างพวกพวกแกงใช่ไหม
อืม
พวกต้มต้มจืดต้มอะไรเนี่ยผมก็จะฟรีซอย่างเดียว
อืม
พอฟรีซแล้วก็เวลานั้นก็เอามาอุ่นเอา
อืมอืมอืม
เออมันก็จะเหมือนเดิม
อืมก็โอเค
เอาโอเคไงแต่ถ้าไปใส่ไว้ธรรมดากลัวมันจะเสียไม่ใช่อะไรหรอกมันเพราะว่าใส่ไว้นะ
เออใช่ใช่ถ้าเราฟิตมันจะอยู่ได้นาน
เออมันจะใส่ถ้าเราใส่อยู่อ่าถ้าฟรีซนะใช่ไหมมันก็อยู่ได้เป็นเดือนเดือนเลย
อืม ถ้าถ้าแบบอย่างขนน้ำยาขนมจีนก็เหมือนกันเราฟิตไว้น่ะอยู่ได้นาน
ฟรีซแข็งโป๊กเลย เออใช่ไหม
เวลาเราจะกินก็มาอุ่น
เวลานั้นก็มา อุ่นไฟเลย
อืมใช่
มันก็กินได้เหมือนเดิม
อืมมันเก็บได้นานช่องฟิตอ่ะ
อ่า แต่ถ้ามาไว้ข้างนอกมันก็เย็นไม่พอเดี๋ยวมันก็เสีย
แต่ถ้าช่อง เออ ใช่ มันอยู่ได้แค่สองวัน
เออเดี๋ยวมันก็เสีย
อย่างมากอืม
นั่นแหละ ผมก็จะทำแบบนั้น
เออเมื่อเช้านี่มีอะไรกันที่บ้านพี่แดง
มีอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แล้วมีตรงไหนอ่ะ
อืมก็เห็นคนเยอะมาก
คนเยอะเหรอ
ไม่ค่อยลายตาหรือเปล่า
เออเขาเข้ามาเขาก็มาดูเออมาดูว่าเอออันไหนมันพอจะ
โอ้สงสัยแค่ลายตาเหรอ
มายกมาอะไรได้ไง
ใคร
เออ
ไอ้พ่อเบาเหรอ
เออเขาก็มาดูมาอะไรกัน
อื มอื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 ม
เออ ก็เลยอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกเห็นว่าเขามาเยี่ยมชมกัน
อ๋อ
อ่ะแล้ว
นั่นแหละ
แล้วพรุ่งนี้เห็นว่าจะไปกัน
ไปไหมล่ะ
เออก็ยังคิดอยู่ล่ะ
ไปไหม
ไปกี่โมง
เอ้าก็
เห็นก็บอกออกตีตีสองนี่เหรอ
ฮะ <laughs>
เออ เฮ้ยมันจะดึกไปมั้งผมว่านะ
เฮ้ยขนาดนั้นไหม
ฮะ
อะไรจะขนาดนั้น
เห็นเขาว่ากลัวไม่ทันเนี่ยว่ารถมันจะเยอะ คนจอดไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งหรือเปล่า
เหรอหกโมงครึ่งอะนะ ไปช่วงเย็นใช่ไหม
เช้า
อ๋อ
ไปกลับ
อ๋อนึกว่าไปช่วงเย็นหกโมงครึ่งมาไปดู
ไม่ไม่เพราะว่าถ้าไปกลางคืนเนี่ยมัน มัน
เอาแล้วไม่ไปดูมหรสพเหรอ
เออ
ไม่ดู
เออไปไหว้พระธาตุแล้วก็ไปเดินชม
โอ้โห เดินชม
แล้วก็
ผมว่าดูจะไปซื้อของเตรียมเงินไว้เถอะ
มา เออ
ใช่ไหม
ของมันมีเยอะแต่มีตังค์ซื้อไหม
ใช่ไหม นั่นน่ะสิ ซื้อให้ทุกร้านก็แล้วกันโอ้โห
<laughs> เอ้ยขนาดไม่ทุกร้านเลยจะเงินหมดไม่รู้ตัวนะ
เออเงินน่ะเออ
อืมอันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อ
นะ ใช่ใช่โอ้โหนี่แหละ
อืม เอาไปไปเที่ยวด้วยกันไหมวันนี้พรุ่งนี้
เหรอพรุ่งนี้เหรอ
อ่าก็ไปกินข้าวแล้วโอ้ไม่ว่างเหรอ
กลัวไม่ว่างอ่ะสิ กลัวรถไม่ไม่พอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นัดเช้าเหรอ บอกนึกว่านัดเช้า
ผมก็อยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยมันไม่เต็มหรอก
เหรอเห็นก็ไปหลายคนเห็นกลัวจะไปเบียดกัน
อืม ไปอยู่ไปก็ก็ไม่ไม่เต็มคิดนะว่าน่าจะไม่เต็มหรือยังไงแต่ก็รอดู
ฮะ นั่นน่ะสิ
อืม
ถ้า
ก็
ถ้าเต็มไม่เห็นว่าเขาไปกันเยอะเห็นก็ก็กลัวไปเบียดกันเยอะแยะ
อ๋อ มันไม่เบียดหรอก
เออ
อืม โอเค
โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ